สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปรอบคัดเลือกระหว่างไอร์แลนด์พบกับโปรตุเกสราคาต่อรองเปิดมาที่โปรตุเกสต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับฟุตบอลโลกโซนยุโรปรอบสุดท้ายเกมในกลุ่ม J ไอร์แลนด์เตรียมเปิดสนามบากิโอลิมปิยาสตาดิโอนูต้อนรับการมาเยือนของทีมโปรตุเกสโดยเจ้าบ้านไอร์แลนด์หมดลุ้นในการเข้ารอบไปแน่นอนแล้วแม้ว่าทิศทางของผลงานในช่วงหลังนั้นจะดีขึ้นมาตามลำดับและยังไม่แพ้มาแล้วต่อเนื่องเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันกับทุกรายการส่วนทางฝั่งโปรตุเกสภายใต้การนำทีมของเฟอร์นันโดซานโตสความพร้อมของทีมนั้นขาดเพียงแบ็กซ้ายอย่างนูโน่เมนเดสซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะส่วนอื่นของทีมก็ยังพร้อมรบและเกมนี้ก็ยังต้องการ 3 แต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบอยู่ดูแล้วเกมนี้โปรตุเกสเน้นกันเต็มที่เพราะจะพลาดไม่ได้อยู่แล้วประกอบกับคุณภาพทีมนั้นก็ยังคงเหนือกว่าดังนั้นเกมนี้น่าจะผ่านได้นะครับสำหรับทีมเยือนทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยโปรตุเกสสกอร์ดิคาดโปรตุเกสบุกตบไอร์แลนด์ 0-2 ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างกรีกพบสเปนราคาต่อรองเปิดมาที่สเปนต่อ 1 ลูกฟุตบอลโลกโซนยุโรปรอบสุดท้ายเกมในกลุ่ม B กรีกเตรียมเปิดสนามโอลิมปิโกสตาดิโอสไปรอสหลุยต้อนรับการมาเยือนของทีมสเปนโดยเจ้าบ้านกรีกผลงานตกลงไปในเกมที่แล้วที่พลาดท่าแพ้มาต่อสวีเดนซึ่งการแพ้มาหนล่าสุดก็ทำให้เป็นการแพ้มาในรอบ 4 เกมกับทุกรายการส่วนทางฝั่งสเปนภายใต้การนำทีมของหลุยส์เอลิเก้ตั้งเป้า 3 แต้มอยู่แล้วนะครับเพราะมีผลต่อการเข้ารอบสุดท้ายแถมยังต้องไปลุ้นแช่งให้ทีมอย่างสวีเดนนั้นไม่มีแต้มด้วยยังไงก็ตามนะครับการเจอกับทีมอย่างกรีกก็เป็นงานที่ยากเสมอมาเพราะเจอกันหนล่าสุดก็ยังไม่ชนะอีกด้วยประกอบกับกรีกแม้ว่าจะหมดแรงจูงใจไปแล้วก็ตามแต่ว่าคุณภาพในเกมเหย้าก็ยังดีอยู่ดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะผ่านไปได้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยกรีกสกอร์ดิคาดกรีกเปิดบ้านเสมอกับสเปน 1-1 ต่อกันที่คู่สุดท้ายระหว่างเยอรมนีพบกับลิกเทนสไตน์ราคาต่อรองเปิดมาที่เยอรมนีต่อ 5 ลูกควบ 5 ลูกครึ่งฟุตบอลโลกโซนยุโรปรอบสุดท้ายเกมในกลุ่ม J เยอรมนีเตรียมเปิดสนามโวล์คสวาเกนอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมลิกเทนสไตน์โดยเจ้าบ้านเยอรมันภายใต้การนำทีมของฮันซี่ฟิกความพร้อมของทีมนั้นยังไม่สู้ดีเท่าไหร่เพราะมีนักเตะติดโควิด -19 และต้องกักตัวกันหลายรายส่วนในรายของคลายฮาวเวิร์ดก็ยังติดโทษแบนอยู่ส่วนผลงานของทีมนั้นก็ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมและการันตีการเข้ารอบไปแล้วเรียบร้อยส่วนทางฝั่งลิกเทนสไตน์ทีมแจกแต้มประจำกลุ่มอยู่แล้วยังเดินหน้าแจกแต้มตามงานถนัดของพวกเขาคุณภาพในเกมรับก็ยังคงไม่สู้ดีในรายการนี้เก็บมาได้เพียงแค่แต้มเดียวจากการเสมอเท่านั้นจาก 8 เกมที่ผ่านมาดูแล้วเกมนี้เยอรมันเหนือกว่าเยอะหลายช่วงตัวก็จริงแต่ทว่าเรทก็ยังถือว่าสูงอยู่กับบอลที่ไม่มีแรงจูงใจอะไรแล้วเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะเล่นกันแบบประคองทรงตามจังหวะคาดว่าทีมเยือนเนี่ยไม่น่าจะโดนถล่มเกินแต้มต่อหรอกครับที่เด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยลิกเทนสไตน์สกอร์ดิคาดลิกเทนสไตน์บุกมาแพ้เยอรมันแค่ 4-0
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน